ANDELI Thailand สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำนะครับ CUT 40 นะครับ เป็น CUT สำหรับ DIY นะครับ ราคาประหยัดนะตัวนี้ CUT 40 ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็น High Frequency นะครับ ไม่ใช่ Pilot Arc นะ เป็น High Frequency แล้วก็ตัดได้สูงสุดถึง 12 มิลนะครับ ตัดได้หมดเหล็กสแตนเลสอลูมิเนียม ทองแดง คาร์บอนนะครับ แล้วก็ความพิเศษของตัวนี้เนี่ย อุปกรณ์ที่ให้มาก็คือตัวนี้ฮะ อิเล็กโทรดที่มีขนาดยาวกว่า ปกตินะครับ ปกติจะอยู่ที่ประมาณ 28 มิลนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยให้มาถึง 38 มิล ยาวกว่าเดิมประมาณ 10 มิลนะครับ ข้อดีก็คือ แรงอัดในการตัดเนี่ย ในการปล่อยลมออกมาตัดเนี่ยนะครับ แรงขึ้น เสถียรขึ้น นะครับ แล้วก็ เรียกว่ารอยตัดก็จะสวยขึ้นด้วยนะครับ ถัดมาเรื่องของสายตัดสาย CUT นะ ตัวนี้เนี่ยถ้ารุ่นอื่นๆเนี่ยปกติจะอยู่ที่ประมาณ 3 เมตร 4 เมตรนะครับ แต่ว่า ANDELI เราตัวนี้ CUT 40 ตัวนี้ให้มาถึง 6 เมตรนะครับ ตรงนี้ PT 31 6 เมตรนะครับ 1 เส้น 1 ชุด คุ้มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงดูอุปกรณ์กันบ้าง มาดูอุปกรณ์กันนะครับ ก็จะมีประกอบด้วยตัวเครื่องนะครับ CUT 40 1 ตัวนะครับ ตัวถ้วยเซรามิกนะครับ 40A จำนวน 10 ชิ้นนะครับ 1 กล่อง ถัดมาก็จะเป็นชั้น ตัวนี้ก็คือเหมือน O-ring นะครับคล้ายๆ O-ring แต่ว่าผลิตจากเซรามิกนะครับ ตัวนี้ 10 ชิ้น ครับ ก็มีอะไหล่สิ้นเปลืองอิเล็กโทรดหัวทิปที่ผมแจ้งไปอย่างละ 10 นะครับ มีหางปลาให้นะครับ 2 ตัว มี connector ให้ข้อต่อสวมเร็วนะครับ 2 ตัว เข็มขัดรัดแก๊สนะครับ ตัวนี้ 2 อัน แล้วก็ สายกาวนะครับ ตัวนี้ 2 เมตร สายกาว 2 เมตร สาย CUT นะครับ ความยาว 6 เมตร 1 ชุด สายลมสายแก๊สนะครับ ตัวนี้ 3 เมตร 4 เมตรนะครับ ก็เป็น เกจนะครับ เกจลมดักไอน้ำหลังเครื่อง นี่ครับเกจดักไอน้ำหลังเครื่อง 1 ชุดนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ มีให้ AFR 2000 นะ ถัดมาคู่มือ CUT-40 นะครับ1เล่มเป็นภาษาอังกฤษนะ โอเคเดี๋ยวแอดมินจะมาแนะนำตัวเครื่องกันนิดนึง มาดูในส่วนของตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องหน้าจอนะฮะตรงนี้เป็นหน้าจอ บอกค่า กระแสนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็ เรื่องของกระแสไฟ แจ้งเตือนเมื่อขัดข้องนะครับ ถ้าปกติก็จะติดถ้าขัดข้องก็จะดับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ปรับเรื่องของกระแสตัด อยากตัดเท่าไหร่ก็ปรับนะครับสูงสุด12มิลนะครับ คัด40แล้วก็ค่าสูงสุดก็คือ40แอมป์ นะครับ ตัวนี้ เรื่องของ ลมนะครับลม การปรับลมหลังตัดนะครับอยากให้ลมออกเท่าไหร่เพื่อที่จะระบายความร้อนแล้วก็ไล่เขม่าต่างๆออกไป นะครับตรงนี้ข้อต่อสำหรับสายคัดนะครับตรงนี้เป็นสวิตช์สำหรับสายคัดตรงนี้สายกาวเข้าบวกนะในกระบวนการตัดเนี่ยกาวจะเข้าบวกนะครับจะสลับกับการเชื่อม สลับกับการเชื่อมถ้าเชื่อมเนี่ยจะเข้าลบนะครับถ้าตัดจะเข้าบวก ด้านข้างฮะ รับประกัน2ปีนะครับวัสดุผลิตจากเหล็กนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอน ด้านหลังนะครับ มีช่องแก๊สเข้านะครับ สวิตช์ on off แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนนะครับสายกาวเข้านี่เข้าตรงนี้นะครับสายกาว ก็เป็นสายไฟ ไฟก็เป็นแบบ ยุโรปนะครับแบบนี้ ทีนี้เรื่องของการรับประกันนะครับตัวนี้รับประกัน2ปีนะครับมีปัญหาสามารถเปลี่ยนได้ภายใน30วันผมเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันทีนะครับ หลังจากเปิดเครื่องนะครับจะเห็นว่าไฟสถานะตรงเนี้ย ขึ้นโชว์แสดงว่าใช้งานปกติกระแสไฟปกติอยู่นะครับแล้วก็กระแสในการตัดนะครับต่ำสุด12แต่ละเครื่องเนี่ยจะบวกลบอยู่ประมาณ10นะครับไม่เกิน10ต่ำสุดไม่เกิน10สูงสุดไม่เกิน45นะครับตัวนี้สูงสุด41นะครับ แล้วก็ เรื่องของลมในการ เป่าหลังตัดนะครับตัวเนี้ย จะเห็นว่า รอบวงกลมนะครับจะเป็นเลข2นะครับจะเริ่มจากเลข2ถึงเลข10นะครับ2ถึง10ตัวนี้เป็นวินาทีนะครับหมายถึงว่าอยากให้ลมเป่าออกมาเนี่ยกี่วินะครับมันจะไม่โชว์บนหน้าจอตรงนี้มันจะเป็นแมนนวลนะครับก็ส่วนมากก็ปรับไปสัก2ถึง3นะครับ2ถึง3วิลมก็จะเป่าออกมาเพื่อที่จะระบายความร้อนแล้วก็เป่าเขม่าออกมานะฮะ การใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับเดี๋ยวมาดูรอยตัดกัน ทีนี้มาดูวิธีการติดตั้งนะครับ เกจดักลมนะครับดักไอน้ำหลังเครื่องนะครับ ถ้าเราประกอบชุดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้า ใคร ยังไม่ได้ดูวิธีการประกอบชุดเกจตัวเนี้ยสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่คลิปคัต 45DL นะครับตัวนั้น โอเคทีนี้ สิ่งที่คุณต้องเตรียมนะครับก็คือไขควง1อันแบบแฉกนะครับ เพื่อที่จะขันน็อต2ตัวนี้ออกมานะครับโอเคแอดมินขัน หลังจากถอดแล้วนะครับถอดน็อตออกมาแล้ว2ตัวเนี่ยก็เอาตัวขาตั้งนะครับใส่เข้าไป ใส่ในลักษณะ เขี้ยวคว่ำลงนะครับ ตัวแป้นหงายขึ้นนะครับ ค่อยๆใส่ทีละตัว มีคนถามว่าเกจเนี่ยไม่ต้องติดที่เครื่องได้ไหมนะครับอาจจะ ติดอยู่บนสแตนที่เราทำขึ้นเองเอาไว้ข้างๆเครื่องได้ไหมคำตอบคือได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องติดกับเครื่อง ที่ติดกับเครื่องเพราะว่าให้มันสะดวกเวลาที่เราเคลื่อนย้ายนะครับ ไปไหนก็ไปด้วยกัน โอเคเมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ จากเดิมเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้นะฮะ จะมีตัวล็อกอยู่นะให้เราหมุนออกหมุนออก แล้วก็ใส่ขึ้นไปใส่จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ จากนั้นก็ล็อก หมุนปิดประกบกัน ปึ๊บอยู่ละทีนี้วิธีการปรับตัวเกจตัวเนี้ยนะครับ วิธีปรับก็คือ ใช้มือหนึ่งจับไว้นะครับจับเกจไว้นะครับแล้วอีกมือหนึ่งก็ดึงมันจะเป็นเหมือนสลักนะครับดึงขึ้นนะมันก็จะดังแก๊กอันนี้ก็จะหมุนได้ปรับเพิ่มลดได้ ถ้าได้ปริมาณที่พึงพอใจแล้วก็กดลง แค่นี้นะครับไม่ต้องหมุนซ้ำเพราะมันหมุนไม่ได้นะครับ จะหมุนได้ก็ต่อเมื่อดึงขึ้นแล้วก็หมุนนะครับแล้วก็ปิด แอดมินแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ ตอนนี้แอดมินใช้ปั๊มลม สำหรับ DIY อยู่ไม่กี่ลิตรนะครับตัวเล็กๆนะฮะก็ปรับอยู่ที่เกจประมาณ 2-4 นะครับไม่เกินนี้ 2-4 นะครับ แล้วก็ใส่แก๊สนะครับ ฝั่งขวาเข้าเครื่องฝั่งซ้ายมาจากปั๊มลม จากปั๊มลมมาทางนี้นะครับเข้าทางนี้นะแล้วก็ออกมานี่นะครับออกมานี่เพื่อที่จะเข้าเครื่อง ด้านใน นะครับ โอเคหลังจากประกอบเสร็จนะครับจะได้ลักษณะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะฮะ ก็คือจาก ปั๊มลมนะครับเข้าฝั่งนี้ นะครับแล้วก็ออกมาฝั่งนี้เพื่อที่จะเข้ารูแก๊สที่เครื่องนะครับ ทีนี้ตัวเกจตรงนี้เนี่ย แอดมินยังไม่ปล่อยลมเข้ามานะเดี๋ยวจะปล่อยลมเข้ามานะครับ สังเกตที่หน้าปัดตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวเลขมันเด้งขึ้นไปประมาณ 3 นะครับ ระหว่าง 2 กับ 4 ข้างล่างเนี่ยลมมันจะระบายออก วิธีปรับเพิ่มลดนะครับ ปรับตรงนี้ ปรับตรงนี้นะครับ ถ้าได้ที่แล้วก็ปิดลง แรงดันตรงนี้เป็นแรงดันที่อยู่ภายในเกจตรงนี้นะฮะ ที่ไหลเข้าเครื่องผ่าน solenoid นะครับ เดี๋ยวมาลองตัดให้ดู โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมปรับกระแสนะครับอยู่ที่ 35 นะครับ ประมาณ 35 แล้วก็ post flow อยู่ที่ 2 วินาทีนะครับ ใช้ปั๊มลมตัวเล็กสีส้มที่อยู่ด้านล่างนะครับ ระบบ High Frequency ข้อดีนะครับ ก็คือจะ arc ก็ต่อเมื่อแตะชิ้นงาน ถนอมหัวทิป ถนอมอิเล็กโทรดดีกว่าแบบ Pilot Arc นะครับ แล้วก็อันตรายน้อยกว่านะครับ เพราะว่าจะ arc ก็ต่อเมื่อ ตัวปลายหัวทิปเนี่ยสัมผัสกับชิ้นงานที่มีสาย ground นะครับ จะเกิดการ arc แต่ว่า Pilot Arc เนี่ย จะ arc ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็คือเป็นระบบแอร์นะครับ กดกลางอากาศไม่ต้องใกล้สายกาวไม่ต้องใกล้ชิ้นงานก็ arc แล้วนะครับ อันตรายสำหรับบ้านที่มี ลูกเด็กเล็กแดงนะฮะ ที่ซุกซนหน่อยนะฮะเดินมากดเล่นก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ แล้วก็ถ้าระหว่างใช้งานนะครับ ระหว่างใช้งานถ้าเกิดว่าตัดอยู่แล้วเครื่องดับกระทันหันนะครับ ให้เช็คจากปลั๊กที่เราใช้งานนะครับ ถ้าเป็นปลั๊กไฟต่อพ่วง ถ้าเป็นต่อพ่วงแบบมีฟิวส์นะครับ ส่วนมากฟิวส์จะขาดทำให้ดับ นะครับ ใช้งานไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าต่อเข้ากับ main ไฟที่บ้านไม่มีฟิวส์ใช้เบรกเกอร์เป็นตัวควบคุมเนี่ย อันนี้ก็จะไม่ตัด ก็ตัดได้ต่อเนื่องเลยนะครับ ก็ระวังถ้าใช้ปลั๊กพ่วงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลอง test กัน ระวังความร้อนด้วยนะครับ ตรงนี้โอเค รอยตัดเนี่ยเห็นไหมครับ ใช้ได้นะครับผมว่าใช้ได้ ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงกระแสแล้วก็มือของเราด้วยนะครับอย่าลากเร็วเกินไป ลากเร็วเกินไปมันก็จะไม่ขาดนะครับก็ต้องค่อยๆลากไปนะครับ มองสังเกตดูนะครับถ้ามันขาดก็ไปต่อนะครับ ถ้าเกิดว่ามาเก็บงานทีหลังมันก็จะไม่สวย รอยตัดประมาณนี้นะครับ สำหรับ CUT-40 ตัวนี้นะครับก็ถามว่าเหมาะกับใครนะครับเหมาะกับนัก DIY นะครับที่ต้องการประหยัดงบประมาณในการซื้อเครื่องคัตนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย เครื่องคัตนะครับมีมากมายหลายรุ่นหลายแบรนด์นะฮะก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ให้นัก DIY ได้มีเครื่องดีๆไว้ใช้กัน นะครับ CUT-40 ตัวนี้ตัดได้ถึง12 มิลนะครับค่อยๆตัดนะครับค่อยๆเลี้ยงไฟไปนะครับตัวนี้เนี่ย ทาง ANDELI นะครับจำหน่ายอยู่ที่ราคา 6,990 นะครับแต่ว่าถ้า พี่ๆนะครับบอกว่าดูคลิปของแอดมินมานะครับเข้าไปดูคลิปมา บอกว่าแอดมินให้ส่วนลดสำหรับรุ่น CUT-40 นะเฉพาะรุ่น CUT-40 นะครับ ให้ส่วนลดนะครับเหลือ 5,990 นะครับ 5,990 จัดส่งฟรีนะครับปลายทางบวกเพิ่ม100 บาท นะครับจัดส่งฟรีแบบโอนเงินปลายทาง100 บาทตัวนี้ 5,990 นะฮะอุปกรณ์ของแถมจัดหนักจัดเต็มให้เสมอพร้อมกับสายคัดยาว6 เมตรนะครับ แล้วก็อะไหล่สิ้นเปลือง นะ รับประกัน2 ปีนะครับมีปัญหาสามารถเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้ภายใน30 วันนะครับ ติดต่อทีม support ได้ตลอด24 ชั่วโมงนะฮะมีหน้าร้านเข้ามาชมได้ที่ แถวแถว เมืองทองธานีนะครับจังหวัดนนทบุรีอยู่ใกล้กับตลาดมะลิเลียบด่วนเมืองทอง ถ้าเข้า Google Map ก็พิมพ์คำว่า ANDELI Group Thailand นะครับก็จะขึ้นเลยนะฮะรอยตัดเมื่อสักครู่ อันนี้เป็นรอยตัดเมื่อสักครู่นะครับ เวลาตัดนะครับอย่าใจร้อนนะฮะคือตัดแล้วมัน ไม่ได้ขาดเลยนะครับไม่ได้ใช้เครื่องตัดไฟเบอร์นะครับเราใช้แก๊สใช้ลมเป่าให้มันขาด นะฮะ ประมาณนี้ โอเคถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ทางเพจ Facebook นะครับ ANDELI Thailand นะครับแล้วก็ Shopee Lazada ANDELI Thailand เหมือนกันปัจจุบันวางจำหน่ายใน Big Thailand แล้วด้วยเหมือนกันนะครับ ก็มีคำถามสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 02-116-0168 นะครับหรือ 083-890-8668 นะครับได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ